เอาสวัสดีครับผมเอาเลยโคแล้วสิเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ อึ๊บ
อืม
<laughs> นี่ครับตับเต็มจานเด้อว่าเต็มอะไรดอกแต่ว่า กำลัง มันโอเคเลยครับผมแก้วกับพอดีนะแก้วเบิ่งเบิ่งแต่แซ่บแต่ว่าซิมลงไปพวกเนี้ย เฮ้ย
นี่กันนี่กัน
รายการ
ที่จอดเลยที่นึง
ที่หนึ่ง แก้วกับผม เดี๋ยวยังมีอีกอยู่ครับ เซฟอาเพิ่งกำลังเฮ็ดอยู่
อืมกำลังอย่างกำลังล้วน
อืม อัน ผ้าลิ้นลาบลิ้นแล้วครับผม
อืม
ทั้งลิ้นทั้งกระเพาะ กำลังซอยอยู่ ตอนนี้ออเดิร์ฟเมนูออเดิร์ฟ นี่แหละ ตับบานๆห่อผัก ห่อเมียงครับผม เดี๋ยว อืม อืม นี่แหละครับ
เด็ดเว้ย
เด็ดเด็ดไหม นี่ครับแนวแซ่บอีหลีเด้
อืม
อีหลี นี่ครับผมก็สิ ห่อคือกัน อืม อีเด้ มันได้ดูดดิ้วหน่อยใช่ไหมโอเค ครับ
ยา
อืม
ยาครับเนาะยาขับมะเร็ง
อืม เพราะมันกับหอมกับคล้ายๆกับอันกับคุณเลิศนั่นล่ะ
หอมพร้อม
อืม
เป็นไอ้ทางเหนือตัว
อืมอืม
เนี่ยปลูกไว้อย่างเต็มเลย
อืม นี่ละ
เอาครับ
<laughs> เมนูออเดิร์ฟครับผมแก้วเดี๋ยวผมไปเบิ่ง ของแท้ข้างในกัน อืมนี่ครับเซฟอาเพิ่น นำเสนอเมนูครับผม โอ้ตะกี้มันตะกี้มันเต็มเลยส่วนสียางมาหอดมันมันเหีย <laughs> อืม
รถเลยเปิดน้ำก๊อกก๊อกปลา
โอ้เมื่อกี้นี่เบิดอะไรตับ ออเดอร์เมื่อกี้นี่ครับมีทั้งลีนทั้งอัน อันนี้ นี่เลย
เออเดี๋ยวล้วนสีเหลืองในกัน
เนาะเราก็วางกันแหละ
อืม
ครับล้วน
เลยขัวเลยล้วนเลย
ล้วนกระเพาะกับ กับอันลิ้นครับผม เซฟอาครับ ที่หนึ่งให้กันครับผม บวกอยู่ ครับ ล้วนจิ้มแจ่วก็ได้การ ครับกระเพาะกับลิ้นหมู เสียบใส่ ค่ายากน้ำ น้ำไหหน้าอยู่ เดี๋ยว มือไม้ครับผมสิเพิ่นเพิ่นลาบเป็ดสู้กินอยู่
นี่เป็นตัวอยู่
หลายเพิ่นกำลัง ขายให้อยู่
ใช่คน
มันบ่โดนหรอบ่
หอมดีด้วย
แล้วแต่ สูตรเซฟอาบ
หอมดี
ขัดเพิ่นบ่ได้ครับผม ปรุงตาม ตามถนัดรส โอ้ใส่เป็ด
หอมเลย
ตับเมื่อกี้ไหมข้าวเดียวเบิดเนาะโอ้ได้การครับผมแซ่บ มัน หวานสดนัวดี ได้การอยู่ อืม โอ้ได้หลายเว้ยเนาะนี่ครับ นี่ลิ้นกระเพาะผมแต่เก่ามีแต่เฮ็ดอันแจ่วฮ้อนครับผมมื้อนี้ล้วน
จุเลยคน
เออล้วนหอมอย่างจุเลย พอเพิ่มๆก็ได้ นี่แหละคือรวนครับผม
หน่อยอีกหน่อย
แม่น กระเพาะยังนิ่มๆอยู่ครับผม กับกับแกล้ม กัน เกี่ยวเอา จัดไปเลย จวดแก้เมื่อยจวด พอ กินข้าวแซ่บพอนอนแซ่บ เฮ้ย
อ่าหมูมันใส่น้ำ
โอ้ยได้การอยู่ตัวนี้
เอาไป
โอ้กระเพาะกับลิ้นนั่น
ตายแล้ว
อืม
เห็นไหมเรื่องไง
นี่เจ้าเลยพอดีเบิดพอดี
เออ ไปแล้วอ่า
บ่อ่านนะ เราได้กระเป๋ามีอีกเลย หน่อยหนึ่งเขา
โอ้
เดี๋ยวเรียกขาตอง บัว อืม
โอ้ยการอยู่ครับ
มันคือเอา
กำเลือล้วน
ไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
บ่แม่นดอกรถเจ็บ
ไปยังไง
ยำ
ที่คนยังไงบ้าง
เจ็บมาตรวจกัน
เออมามาเอา
มามาครับมากินอันนี้ ฮะ
น้องไง
มันหอม
กินเขาวนี่
มากินอันกันอันนี้ครับกันเครื่องใน อืม เด้อคุณแม่ พอดีเลย ใจดอกสุภาพไปอยู่ ถึงเมืองเลยแบบ หน้าหนาว ไปสปายใครเจ้าคอย เสียบกับอะไรกับบ้างไปแล้วกัน
โอ๊ย
อืม
ครับ
เขาเจ้าว่ามันเสียมันเป็นหัวดีเอ้ย
โอ้ยหัวดกแต่
เออ
นะครับได้ละ
หน่อยหน่อย
เอาลิ้นให้เพิ่น
เอาบ่
อืม
เอาเนาะ
อย่าเอาหลายเด้อเอาเพราะว่า
นี่ครับกับแก้ม
เออเออเออ
บริกับแม่งอี
ตอนอยู่
เนาะโอ้ย
หมอนสิออกแล้วเดี๋ยวนี้
บ่
พายุนี่ออก
มันก็เล่นคักเลย
ออกมื้อนี้ละ
เออเออพอดีกัน
ออกก็บอกไม่ตัว
มันถึงมีมาอีก
ก็สิได้ แต่ว่าเขาว่ามีพายุลูกหนึ่งมาอีกเด้ซื้อบ่แม่นบัวลอย
อืม ไม่ซื้อๆบ่
มันแปรปรวนมาทางเฮาพี่
อืม
นั้นที่มันสิไปทางอื่นนะซั่น
แม่มันหยังแน่เอารถจนจำชื่อบ่ได้
เนาะปีใดซื้อมีสู้ซื้อๆเนาะแต่ละปีเนาะเอาละก็
ได้ไปบ่อ่ะ
ยัง
ไปใส่เสียมันซอยบ่
ต้นอ่อนๆนึง
ไอ้ เสียบไสคือจังไปใส่เบ็ดกบอยู่หั่น
ได้
อ๋อมันใส่เบ็ดกบอ่ะ
ครับ
ได้
อืม
นี่อยู่หน้าจันวัด
อืม
โอ้
ได้บ่
เดี๋ยวนี้บ่
ได้เองนั้นกำลังใจ
เดี๋ยวนี้
โอ้
มันมันมันก็บ่ขึ้นมา
โหว่าอยู่ว่า
มันบ่เสียหวยมันบ่เสียข่อยหวย
มันก็ว่าอยู่ขึ้นไปนี่ก็พอดีละ
อืม
กิน ย่างหมูซั่น
อืม
โอ้ย
แต่เว้นหนูเนาะบอกเพิ่นเพิ่นใส่เบ็ดกบอยู่หน้าพร้อมนี่
นี่มันอยู่นี่
อืมอืมอืม
ทางหน้า
เสียบใส่ คือสิบ่ทันน่ะล่ะสิว่าว่ากินอันหมูย่างต่อนี่กะใส่เบ็ดกบอยู่บ่ใส่ใส่ก็ใส่แต่เวียนโพด
แดดนี่งั้นลงอยู่เนี่ย
คิดว่าบ่บ่แดกไปจ่อเบิด
มันเว้าไทยว่าเนี่ย
บ่ไทยความบ่
ผู้ใหญ่น้อยมาแต่ไหน
เออ โอ้ยฮาเลยครับเนี่ย
มาแต่ไหนแล้วแกมาทำอะไร
แสดงว่าพ่อฮะคะแนนตัวนั้น
มาใส่เบ็ดได้ได้ไหมล่ะ
อืม
กำลังใส่
โอ้แต่นี่เว้าเว้าพื้นเสียบใส่นะครับผมเลย
บ่ไทยความ
โอ้ เว้าไทยพร้อมตัวนี้แสดงว่าเพิ่น เพิ่นเป็นคนใหม่เนี่ยตัวนี้ เป็นคนไทยภาคกลางแล้วตัวนี้ เว้าตลกเกิน
มันก็ได้
ก็บ่เพิ่นมาเลยจะเก่า
เออ
เดี๋ยวเบ็ดอยู่สาม
โอ้ยผู้ใดพาใส่เบ็ดแต่กบแต่เว้นแต่แดดเปรี้ยงๆอยู่
เดี๋ยวเบ็ดอยู่สามหลังหนึ่ง
เออ
ใจก็สิมาแล้ว
อืมเอ้า
อันนี้มันนี่นี่มาเลยอีหลีมันก็จะบ่มาขึ้นมาโลด
โอ้ ย
ยังไง
มาขึ้น มาขึ้นมา
เว้าพื้นแหม
ยังไงบ่ให้มาเพิ่นจะเก่า
นี่ครับ
เออน่ารักจังเลยเนี่ยครับผมบ่ได้
จอด
ไม่ทันได้ไม่ทันได้ยามมัน
บ่ไทยวันนี้ก็บ่ไทยว่า
เอาบอกไทยสู่ฟังกันนะ
ไม่ทันได้ยาม
คุณมาแต่ไหนครับเนี่ย
มาครับนี่บ่
มาตมาครับ
โอ้บ่แม่นเว้าไทยไหม
เพิ่งมาครับ
พูดไทยหน่อยพูดไทยหน่อย
เออฮะ
เพิ่งมาครับ
เพิ่งมาแต่ไหนครับเนี่ย
แต่แต่ทุ่งครับ
<laughs> ไปทำอะไรเกาะใส่เบ็ดกบ
ได้แล้วครับ
โอ้ตลกไอ้เดียวเมื่อกี้นะด้อยเพิ่นมัน
บอกแล้วกันบอกพื้นมันมันเดี๋ยวมันก็ซอด
เออ เออโอ้สวัสดีเลยว่ะ
ไปไหนอะ
ดังนี้เนาะ
สอดคิดว่าเพิ่นบ่ทันพุ่นเด้เมื่อกี้นี่บ่ทันอันอันหมูย่างอันล้วนล้วนหมูเด้อ เออบ่ทันกับเป็ดเป็ดในคอก
สอดปัด
ซื้อซื้อไปแล้วซื้อไปแล้ว
โอ้
อืม
ซื้อไปแล้วตัวนึง
ซื้อไปแล้ว จัดเลย
บ่การเลยจัดข้างจัดเดี๋ยวซื้อใส่
ทีหลัง เอาทีหลัง ต้อง
ผมเหนือ
ยกให้หมดแก้วเลยนะ ต้องเว้าไทยนะเมื่อกี้นี่
อ่า
อืม
บ่ให้ด้วย
อืม
อร่อยครับ
อึบ
บอกอยู่
เว้ามาเลย โอ้เสียบใส่มาเก็บบ่ทันครับผม เว้าพื้นอีหลีได้มันอีหลีคอมเมนต์มาเลยครับผมครับผมเพราะว่าผมผมเอาพื้นไปอีหลีจะได้โผล่มาพอดีไม่ได้ไหม
ฮ้อนโตเนาะ
เออ
คนเรามี คือฮ้อน
เดี๋ยวนะครับ
ส่วนมีมีกูนี่
บอกโอ้ยน่ารักจังเลยเบาอาก็ได้เซฟอามือได้จัดให้ครับผม
เรียกมาฟังมึง
เดี๋ยวรอติดตามเมนูต่อไปครับผมเพราะว่าสิมี
อาจมีตอนเนี้ย
มีต่อเนื่องกันอยู่เขาแต่เริ่มต้นครับผมนี่แหละคำอยู่ อีแต่เว้นนี่แหละ นั่นไหนโอ้ ยังอยู่สูงอยู่
เป็นขึ้นเลยมา
เอา อยู่ดีมีแห้งครับผมพบพอกับบรรยากาศแบบเอ็กซีอีกแล้วเอ้า รายการรายการสวัสดีครับผม
ไปซิ่ว
อย่าว่าจะก้อยไปซิว